สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์พลอยนะคะ วิชานี้ก็จะเป็นวิชาการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา logo นะคะ นักศึกษา สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 6 เนาะวันนี้อาจารย์ก็จะมาทำตัวอย่างไฟสัญญาณจราจรให้ดูนะคะ แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาแล้วเราก็ขยับแต่ก่อนขยับอย่างที่อาจารย์เคยบอกทุกครั้งเราต้อง PU ก่อนนะคะ เราถึงจะเดินหน้าได้นะ ไม่งั้นปากกามันจะติดไปนะคะ แล้วเราก็ PD วางปากกา แล้วเราก็สร้างวงกลมเราใส่สีไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เดินข้างหน้า P U แล้วเราก็เดินหน้าไป 50 นะคะ แล้วเราก็ P D วางปากกา จากนั้นเราก็สร้างวงกลม แล้วเราก็ใส่สีนะคะ เลือกสี แล้วทำการฟิลก็คือเทสีนะคะ ทีนี้เราถอยย้อนหลังกลับลงมา เรา PU มาก่อนยกปากกาก่อน เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยนะคะ แล้วเราก็หมุน R T แล้วเราก็เดินหน้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ใส่สี แล้วเราก็ยกปากกา แล้วเราก็เดินหน้าทำกรอบสี่เหลี่ยมให้มันนะคะ เราจะทำการหมุนไปทางซ้าย L T ทางขวา มันไปทางขวาก็ได้ อาจารย์จะทำกรอบสี่เหลี่ยมให้ไฟแดงนะคะ แล้วเราก็ P U วางปากกา F D 50 P D วางปากกานะคะ P D P D วางปากกา แล้วก็ F U อาจารย์เอาขึ้นไปก่อนดีกว่า เราค่อยๆเดินเต่าได้นะคะ ค่อยๆหมุน อ่ะ เสร็จแล้วตัวอย่างไฟจราจรของอาจารย์นะคะ ใครสามารถเทสีก็เทได้นะคะ ไปที่ซูม ไปที่เซต แล้วก็เลือก Flow Color แล้วก็กด Fill แล้วก็ Enter นะคะ สีก็จะเท เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างสำหรับบทที่ 6 นะคะ ให้ดูว่าเป็นแนวทาง เดี๋ยวอาจารย์ส่งงานให้ใน Google Form นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ